สวัสดีครับกับคลิปที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่ผมจะทำสรุปเนื้อเรื่องอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นจบเนื้อเรื่องหลักแล้ว จากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าเราเคลียร์แผนที่ฟารุมอสุราพังทลายเนี่ย ก็มาโผล่ที่นครหลวงแห่งทุลีนะครับ หรือก็คือเลนเดลเก่านั่นแหละ แต่ว่าได้ผลกระทบจากการที่เราอะไปปลดปล่อยรูนมรณะนะครับ หลังจากที่ว่าชนะมาริเคตมาได้ ก็ลองดูวิญญาณที่นั่งตรงนี้นะครับ ขนาดว่าเมืองหลวงเนี่ยล่มสลายขนาดนี้แล้วก็ยังมี คนที่ยังศรัทธาอยู่นะครับ ถึงขนาดพฤกษาทองแบบติดไฟลุกขนาดนั้นนะ หากเดินสำรวจเรื่อยๆเนี่ยก็แทบจะไม่เจอศัตรูที่เป็นประเภทมนุษย์เลยนะครับผม หรือว่าพวกอัศวินทั้งหลายเนี่ยหายไปหมดเลยครับ อสูรนกตัวนี้นะฮะ ซึ่งในเกมก็ระบุว่าอสูรนกตัวนี้นะครับ ก็จะรับใช้อุตรเทพ หรือว่า Outer God คนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นคนไหนจนเมื่อเราสำรวจเข้ามาเรื่อยๆนะครับทางที่จะขึ้นไปหา
Ah,
พฤกษาทองนะครับ
and here you come
ก็จะเจอ กีเดียนเนี่ยมาดักรอเราอยู่ครับผม
to stand before the Elden Ring, to become Elden Lord.
จากคำพูดของกีเดียน เนี่ยมันเหมือนมันจะคาดการณ์ได้ว่ามัน
What a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas,
เป็นแผนที่ราชินีมาริกาวางไว้
none shall take the throne.
ว่าจะไม่มี ใครได้ขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดน
Queen Marika has high hopes for us, that we continue to struggle.
ซึ่งมันก็เป็นแค่คำคาดการณ์จากคำพูดของกีเดียนเฉยนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของกีเดียนเนี่ย
On to eternity.
คือเขาทำตามที่ราชินีมาริกามอบหมายให้แบบป้องกันไม่ให้ใครขึ้นเป็นราชาหรือเปล่า หรือเขาแค่จะมาแย่งอ่ามหารูนที่เราไปรวบรวมมาเพื่อขึ้นเป็นราชาซะเองนะครับ
I know in my bones a tarnished
พอเราชนะนะครับ กีเดียนเขาก็จะพูดประโยคสุดท้ายก่อนตายว่าผู้มัวหมองเนี่ยไม่มีทางเป็นราชาได้ครับผม
cannot become a lord. Not even you.
เพราะว่ามนุษย์อะไม่สามารถสังหารเทพได้นะครับ
A man
จริงๆมันก็เป็นแค่บทพูดของตัวร้ายนะครับ
cannot
ที่ว่าเวลาแพ้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
kill a god.
ตัวเองอ่ะเก่งแล้วแต่ตัวเองยังทำไม่ได้เลย เราที่เป็นตัวเอกหรือเป็นตัวดำเนินเรื่องเนี่ยก็น่าจะทำไม่ได้เหมือนกัน เอาจริงๆกีเดียนนี่ก็เดาจุดประสงค์ไม่ออกเหมือนกันครับ ว่าจะเป็นตัวดีร้ายลึกหรือเป็นตัวร้ายลึกที่แบบมีความดีเหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามันผสมปนเปไปหมด เหมือนมีทั้งความโหดเหี้ยมที่จะถล่มหมู่บ้านมนุษย์เงิน แต่ก็ยังมีความห่วงใยเนเฟลีที่เป็นลูกเลี้ยงอยู่ จากนั้นเมื่อเราสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอวิญญาณดวงหนึ่งเนี่ย เขาก็จะบอกว่าราชาองค์แรกได้กลับมาแล้ว เหมือนจะบอกเป็นในๆว่าโฮลาลูที่โดนไล่กลับมาเป็น boss fight กับเราแน่ๆเลย
It's been a long while, Morgott.
Long and hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured the Elden Ring resteth close at hand. Alas, I am returned. To be granted audience once more. Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord.
สรุปก็คือเป็นก็อดฟรีนะครับ หรือว่าเป็นโฮราลูจริงๆนั่นแหละ ราชาเอลเดนองค์แรกนะครับผม
That will be all. Thou didst me good service, Serosh. I've given thee courtesy enough. Now I fight as Hoarah Loux, warrior!
ซึ่งพอเราสู้กับก็อดฟรีไปเรื่อยๆนะครับ จนเราโจมตีเลือดเขาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเกิด cutscene ขึ้นมาว่าเขาอะ ที่แบกสิงโตอยู่ข้างหลังนะครับ คือเซลอส ก็ถือว่าเป็นอ่าวีรชนของ เรนเดลอยู่เหมือนกันเป็นสิงโตนะครับ ด้วยความที่ว่าโฮราลูหรือว่าก็อดฟรีเนี่ยมีความคุ้มคลั่งมีความหิวกระหายการต่อสู้สูง เพื่อลดความหิวกระหายนั้นเนี่ย เขาก็เลยเลือกที่จะแบกวีรชนสิงโตหรือคือเซลอสเนี่ยไว้บนหลังเพื่อลดความคลั่งในการต่อสู้ไว้นะครับ แต่พอเราสู้กับเขาเนี่ยจนแบบ นะเข้าเฟสสองอ่ะ เขาก็เลยฆ่าสิงโตของเขาทิ้ง เพื่อให้เขาอ่ะจากที่ใช้ชื่อก็อดฟรีแบบมีความเป็นราชา กลับมาเป็นนักนักรบคลั่งนักรบแบบ คนเถื่อนอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นโฮราโลครับเพื่อสู้กับเรา จนเอาตัวรอดชนะมาได้นะครับ สุดท้ายก็ชนะ ก็อดฟรีหรือว่าโฮราลูจนได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าความทรงจำของก็อดฟรีหรือว่าโฮราลูเนี่ยเขามีคำอธิบายอะไรบ้างนะครับ
Brave, tarnished. Thy strength befits a crown.
ก็ความทรงจำของก็อดฟรีเนี่ยก็แค่บอกเล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นไว้แล้วนะครับ แค่ว่า เคยถูกช่วงชิงพร เขาใช้คำว่าเคยถูกช่วงชิงนะครับ แสดงว่าพรไม่ได้หายไปเองแต่ถูกช่วงชิงไป น่าจะเป็นตอนสงครามที่สู้กับราชาเหยี่ยว แล้วก็เลยกลายเป็นผู้มัวหมองนะครับ ถูกเนรเทศออกจากแดนมัชชิมา ก็คือน่าจะเป็นดินแดนอยู่หลังม่านหมอกออกไป หวนคืนจากราชาเนี่ยกลายเป็นนักรบธรรมดานะครับ รอวันที่พรเนี่ยจะกลับมาหาผู้มัวหมองอีกครั้งหรือก็คือตอนที่เราเริ่มเกมตอนแรกนะครับ สรุปความทรงจำของโฮราลูเนี่ยก็แค่เฉลยปริศนาที่ว่า เวลาเขาชนะศึกหมดแล้วอ่ะเขาก็เลยสูญเสียพรไป แต่เขาไม่ได้สูญเสียไปครับ เขาถูกช่วงชิงไป แสดงว่า ต้องมีคนที่มีพลังอำนาจไม่เป็นราชินีมาริกาก็พระมหาประสงค์เนี่ย เอาพรจากเขาไปนะครับ ซึ่งจากนั้นเนี่ยก็คือการเข้าไปสู้กับบอสใหญ่สุดของเกมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในต้นพฤกษาทองเนี่ยจะมีราชินีมาริกาถูกคุมขังไว้จริงหรือเปล่านะครับผม ก็สรุปจาก cutscene เลยนะครับผม ราชินีมาริกาถูกคุมขังอยู่จริงๆครับ โดยมีแท่งปริศนาสีแดงๆเนี่ย แท่งไว้อยู่ แล้วก็พอปลดผนึกลงมาได้เนี่ย กลายร่างเป็นราดากรครับ แสดงว่าราชินีกับราดากรเนี่ย เป็นคนคนเดียวกันหรือว่าใช้ร่างร่วมกันจริงๆด้วยจากประวัติที่เราเล่นมาตอนแรกๆนะครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยที่โบสถ์ข้างๆมหาลัยเลยาลูคาเลียเนี่ย จะมีปู่เต่าอยู่นะครับผม ซึ่งปู่เต่าเขาก็เคยให้เบาะแสเรามาแล้วว่า อ่ามันมีความลับของท่านราดากรอยู่ โดยมีอ่าช่างสลักรูปปั้นเนี่ยสลักความลับเอาไว้ที่อ่าเมืองหลวงเรนเดล ซึ่งถ้าเราทำ quest อย่างถูกต้องเนี่ย เราจะได้ skill มาครับผมเป็น skill หวนคืน ซึ่งถ้าไปใช้กับรูปปั้นของราดากรในเมืองหลวงเรนเดลนะครับ มันจะปรากฏขึ้นมาว่า รูปปั้นราดากรเนี่ยแท้จริงแล้วถูกซ่อนกลายเป็นรูปปั้นของราชินีมาริกาครับ เป็นความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งทีนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับ ตัวเกมยังไม่เฉลยว่า ราดากรกับราชินีมาริกาเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันหรือว่าใช้ร่างร่วมกันเฉยๆนะครับ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับผม อย่างเช่นถ้าราชินีมาริกาเนี่ยเป็นตัวเธอเองจริงๆแล้วแค่เปลี่ยนร่างเป็นเพศชายเพศหญิงแล้วไปทำนู่นทำนี่ได้ก็เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งร่างแต่มีสองจิตใจคือมาริกากับราดากรเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแค่ ราชินีมาริกากับราดากรก็คือแยกกันเลย แต่พอโดนจับขังเนี่ยก็คือมันรวมร่างกันต่างหากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูคำเฉลย อาจจะมีมาใน ดี แอล ซี หรือว่าอาจจะมีข้อความลับในเกมนะครับ จากนั้นเนี่ยพอชนะราดากรได้นะครับผม ร่างก็จมลงดินไปครับ กำเนิดเป็นอสูรเอลเดนหรือก็คือวงแหวนเอลเดนริงอย่างแท้จริงขึ้นมานะครับผม ก็จะกลายเป็น boss fight phase สองของเรานะครับ หากสังเกตจากรูปร่างของอสูรแห่งเอลเดนจริงๆเนี่ย ประหลาดครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร จะมีโครงสร้างคล้าย มังกรก็ไม่เชิง หรือจะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตประหลาดๆก็ไม่ใช่ บอกไม่ถูกแถมมีแขนด้วย ถือดาบอีกต่างหาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะครับ ว่าจากลานต่อสู้ที่เป็นเหมือน เอ่อ แท่นหินแท่นดินเนี่ย ทำไมถึงกลายเป็นน้ำนะครับ หรือว่าเราเนี่ยจมมาที่ไหน แต่ที่เรารู้คือเนี่ย background ข้างหลังเนี่ย คือเป็นพลังของอสูรแห่งเอลเดนเนี่ย ยิงหมอก ยิงพลังอะไรออกมา แล้วเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีโคนต้นพฤกษาทอง อาจจะเป็นแค่ภาพจำลอง ขึ้นมาอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย ซึ่งหากจะนับจริงๆเนี่ย อสูรเอลเดนก็ นับได้ว่าเป็นเอเลี่ยนจากนอกโลกอ่ะ น่าจะเป็น เผ่าพันธุ์ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกับแอสเทลนะครับ ที่ว่าเป็น เอ่อ อสูรใต้ดิน ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าอสูรแห่งเอลเดนกับแอสเทลเนี่ย อันไหนมาก่อนกัน เพราะว่า ตามประวัติแอสเทลอ่ะ ถูกเรียกเป็นดาวตกลงมาเพื่อถล่มนครนิรันดร์นะครับ หรือก็คือ เอ่อ โนครอนกับน็อกสเตลล่านะครับผม เพื่อกำราบ น่าจะราชวงศ์อูน เพราะว่าคิดต่อต้านพระมหาประสงค์นะครับ อาจจะเป็นแอสเทลที่มาก่อน แต่ ให้เดาก็คงแบบควบคุมไม่ได้ใช้งานได้ไม่เต็มที่อย่างเงี้ย อสูรแห่งเอลเดนเลยมาทีหลังพร้อมกับกลายเป็นวงแหวนเอลเดน แล้วก็ได้ร่างของราชินีมาริกาเนี่ยเป็นที่สถิต แล้วก็สร้างเป็นลัทธิของพฤกษาทองขึ้นมา ซึ่งถ้าจะให้สังเกตเนี่ย อสูรเอลเดนเหมือนร่างกายอ่ะ เวลาโจมตีแล้วเสียงมันเหมือนฟันโดนพวกแบบดังมันดังเหมือนฟันโดนกระจกอ่ะ แล้วร่างกายก็เหมือนไม่ได้เป็น อ่า เป็นเนื้อหนังอะไร เหมือนเป็นก้อนพลังงานอะไรสักอย่างมากกว่า แล้วก็มี อ่า น่าจะเป็นรูนเนี่ยอยู่ข้างในรวมตัวกันเหมือนเป็นเส้นประสาทเหมือนอะไรอย่างนี้เลย เป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต ดูๆไปอสูรแห่งเอลเดนนี่ก็เหมือนพวกปรสิตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ แบบเหมือนถ้าไม่มีร่างสถิตอ่ะ ก็อาจจะอาศัยอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกไม่ได้อย่างนี้ป่ะ ก็เลยต้องมี ร่างสถิตเป็นราชินีมาริกา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอสูรแห่งเอลเดนน่ะควบคุมสติปัญญาของราดากอนหรือก็คือราดากอนเองก็ได้นะ แต่ใช้ร่างของราชินีมาริกาไงแต่เวลาแบบอยากจะทำนู่นทำนี่อ่ะก็จะเปลี่ยนร่างจาก ราชินีมาริกากลายเป็นราดากอนอาจจะกดสติสัมปชัญญะของราชินีไว้ก็ได้ ซึ่งหลังจากชนะแล้วครับแล้วกลับมาที่มิติปกติเนี่ยอยู่บนพื้นดินนะครับเราจะเห็นว่าร่างของราชินีมาริกาเนี่ยเหลือแค่นั้นแหละครับเหมือนดังตอนเริ่มต้นเลยและศีรษะเนี่ยก็ตกอยู่ที่พื้น ทีนี้จุดสังเกตเนี่ยเหมือนผู้ที่มีพลังมหาศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างราชินีมาริกาหรือว่ามังกรในเวลาตายแล้วอ่ะร่างกายนี่กลายเป็นหินนะครับ ก็ยังไม่มีเบาะแสหรือว่าคำเฉลยนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผม สรุปแล้วเดี๋ยวเราไปดูฉากจบกันครับซึ่งฉากจบผมอะถูกบังคับนะครับให้เป็นราชาเพลิงคลั่ง เพราะว่าอะไรนะครับก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้ครับตอนสู้กับราชามังกรพาซิลุซักนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปรวมทั้งหมดเลยนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่าประวัติตัวละครสำคัญสำคัญอะไรยังไงเนี่ยครับมาอีกทีหนึ่งคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาดูกันถ้ายังไงคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็มารับชมคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมจะเป็นคลิปสรุปรวมทั้งหมดครับขอบคุณที่รับชมครับ ลากันไปด้วยฉากจบราชาเพลิงคลั่งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
That which commanded the stars, giving life its fullest brilliance, shattered. Don't tell me you don't see it.